เชื่อได้ประเด็นเรื่อง
เริ่มได้เลยครับ
เหมือนเดบิวต์เลยค่ะ
อ่ะให้ฝั่งนู้นเลยเขาเหนื่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอเคไหมครับ
ว้าว มาเยอะมาก
ไม่น่ากลัวพี่
น่ากลัวมากเลย
ไม่น่าไม่น่ากลัว
น่ากลัวมาก
เอลลี่กลัวอะไรก่อนลูก
ไม่มีไม่มี
ไม่หนูตื่นเต้นหนูไม่ได้
ตื่น
ตื่น
สัมภาษณ์
เต้น
เต้นเหรอ
นาน
โอเค
อ๋อเออไม่ได้สัมภาษณ์นานแล้วอ่ะเอลลี่อ่ะที่นี่ก่อนนะเอลลี่
ค่ะ
สถานที่ที่นี่เป็นไงบ้างสำหรับเอลลี่
อ๋อ เอ ไอ เอส สยามค่ะ ก็วันนี้แบบว่าเขาเปิดเป็นตึกใหม่นะคะ ชื่อว่า เอ ไอ เอส สยาม ก็เออมี activity ให้ทำเยอะมาก แล้วก็แบบหนูเองชื่นชอบชั้นชั้นสองมากๆ เพราะว่ามีบอร์ดเกม
อืม
แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย มีแบบเค้กต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างบนมีแบบสตูที่ซ้อมเต้นได้ แล้วก็ข้างบนก็คือมีสตูที่แบบสามารถนั่งเล่นกับเพื่อนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าเป็น space ที่แบบเราสามารถมากับเพื่อนๆได้ จริงๆมาคนเดียวก็ได้ หนูว่าพอเขามีแบบเกมให้เล่นเลยแบบ
เออ
พีเอส
อันนี้มองกลางโลก
ไฟว์อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นจุดรวมตัวของ Gen Z อันนี้จริงไหมคะ
อย่าไปมองเซฟ
ใช่ค่ะ Gen Gen Z ก็หนูหนูหนูเป็น
เซฟมันน่ากลัวลูก
Gen Z เนอะ ใช่ก็ก็คิดว่าแบบมันเป็น space ที่จริงๆหนูว่าเหมาะกับทุกวัยค่ะวัยไหนก็มา
อืม
เอลลี่ต้องถามเรื่องของนี้
ได้แบบ ใช่ใช่ใช่วัยไหนก็มาได้ แล้วก็แค่แบบมันมีความ vibrant มีความสดใสมีความสีสันค่ะ
เอออืม ถ้าสมมติว่าต้องมากับพ่ออ่ำนี้ได้ไหมคะ
ได้
เอ้ย
อุ๊ยพ่อหนูพ่อหนูชอบ
อ๋อเหรอ
เล่นเกมเหรอ ชอบปะเหมือนเหมือนจะเล่นเกมได้อยู่ แล้วก็แบบจริงๆ
เออ
หนูก็หา activity ทำกับพ่ออยู่ก็อาจจะมาที่นี่นะคะคิดว่ามาได้
เออฝากหน่อยค่ะฝากหน่อย
ได้เลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มา เอ ไอ เอส สยามกันนะคะ รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบเรามาวันไหนก็ได้อะเราแบบเรียนเสร็จเราก็มาหรือว่าว่างๆทั้งวันก็มานั่งได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นที่ที่ควรลองมาอยากมาค่ะ
พูดถึงคุณพ่อแล้วเมื่อกี้นี้คุณพ่อทำอะไรก็ดังเนาะพี่แอลลี่
เห็นเห็นเห็นว่าแอลลี่ไปแซวด้วยว่าพ่อดังกับ
เกี่ยว
เออ
ลูกแล้วตอนนี้
ใช่พ่อพ่อดังมากค่ะ
เออ
พ่อก็ดังมากๆ
อืม
แล้วก็แบบ อ๋อเขาทาหน้าขาวใช่
ถ
ใช่ใช่แต่ว่า
อ่าใช่
ูก
เอาเรื่องความดังเขาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไอเรื่องทาครีมกันแดดเดี๋ยวค่อย
อันนี้คือ
คือเขาเขาดังมากไม่แต่เขาดังอยู่แล้วไงคะแล้วแบบ
อื
เออ
ม
คือป้าป๋าก็แบบค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์และตลกอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้
อ่า อืม
หนูก็หนูก็คอยติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอยู่ค่ะ แล้วก็แบบว้าวกับคอนเทนต์ที่เขาทำ
เออ
ใช่
ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดต้องเจอพ่อนี่คือต้องจองคิวล่วงหน้าเลยไหม
ตอนตอนนี้ตอนนี้ก็นัดอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบเหมือนเราว่างไม่ตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้ต้องเจอค่ะ เพราะว่าต้องอัปเดตหน่อยว่าคุณอ่ำเขาทำอะไรบ้าง
สำหรับเราคิดว่าใครดังกว่ากันครับณตอนนี้
ตอนนี้เออ
พ่อดังกว่า
เ
เ
อยู่แล้วคุณ
ออ
ออ
อมรินทร์ตัวตึงตัวตึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่า
เราได้เราได้แซวคุณพ่อไหมเรื่องเนี้ยว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อดังมากนะ
ก็แซวก็ส่งให้เขาดูค่ะ แล้วแบบคือคนที่รู้จักกับหนูเขาก็จะชอบแคปมาให้ดูว่าป้าป๋าทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะส่งมาว่าพ่อแบบทำอย่างนี้อีกแล้ว
อืม
หนูก็แบบว้าวเซอร์ไพรส์
ตอนนี้พ่อทำ
คอนเทนต์ไหนที่ที่คุณพ่อทำแล้วเรารู้สึกเออ
หน้าขาว <laughs> อันนี้อันนี้ให้เลยค่ะให้เลย
อืมอันนี้ชื่นชอบใช่ไหมคะ
ชื่นชอบคือหนูว่าแบบรู้สึก inspire จากเขามาก เพราะว่าคือรู้สึกว่าเออควรทาครีมกันแดดเนาะแล้วก็แบบเห็นเขาแล้วก็เป็นเป็น reminder ที่ดีว่าเราควรทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คืออยากทำตามเลยแบบนั้นเลย
ครีมกันแดดควรเข้าพ่อหนูมากๆ อยาก ขายงานให้ขายงานให้
ใช่ใช่
เข้าได้
แต่หนูได้ถามเขาไหมว่าทำไมพ่อถึงทาจะแบบฉาบเหมือน
หนูไม่รู้แต่แต่เหมือนเขาเป็นคนที่เขาตีกอล์ฟใช่ไหมคะแล้วพอแดดมันร้อนมากๆอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะอยากแบบให้มันรู้ว่าแบบว่า protect แน่นอนเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบโบ๊ะเต็มที่
ขนาดนั้น อืม ปกติเราต้องทาให้ขาวขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะถึงจะ protect ได้
จริงๆมันก็ได้นะคะ
เออ
มันก็ถือว่าแบบ bright เลยทา
แต่คุณพ่อ
เออ
แล้วก็
บอกว่าทาปกติเป็นเรื่องปกติของการไปไดกอล์ฟ
อ๋อแต่แต่มีบ้างที่เขาจริงๆตั้งแต่เด็กๆหนูก็แบบ
ใช่ใช่ โอ้ยอ๋อดูเห็นมาแล้ว
ฮะแต่เขาไม่
คิดว่า
อ๋อ
ไม่แต่เขาเป็นคนที่ทาครีมกันแดด
คิดว่านะ
เยอะอยู่แล้วเหรอ
แบบนี้อยู่แล้วเหรออย่างนี้
ไม่อยู่แล้วอยู่แล้วหนูไม่ได้ตกใจขนาดนั้น
เหรอ
อ๋ออันนี้ถือว่าเป็น
แต่
นี่ตกใจมาก
เคล็ดลับของคุณพ่อเลย
ไม่ไม่ได้ตกใจมากขนาดนั้นค่ะแต่แค่รู้สึกว่าป้าป๋าเป็นคนให้ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับ
เออ
อืม
การดูแลตัวเองในเรื่องการออกแดดอะไรเงี้ยเพราะเขาตีกอล์ฟเยอะมากๆค่ะ
เพราะหลายคนก็แซวว่าคืออาบอาบครีมกันแดดคุณพ่ออาบครีมกันแดดเลย
ใช่เขาบอกเขาบอกทาสองข้อนิ้วป่ะทาสอง
ใช่
สองข้อศอก
ข้อศอก
เออเขาบอกว่าเอส
ใช่
พี เอฟ แปดหมื่น
ใช่
เออ
คือหนูหนูอยากแบบแบ่งมาใช้บ้างเลย
หรือเอลลี่ได้ความข่าวมาจากพ่อเลยตอนตอนนี้
อีกอย่างหนึ่งที่
เป็นไปได้
<laughs>
พ่อแบบ glow มากค่ะพ่อฉ่ำวาวมาก
อีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบอกว่าคืออยากประสบความสำเร็จเพื่อให้เราภูมิใจ
ให้ลูกเห็น
เออ
ให้ลูกเห็นอะไรแบบนี้เราได้ยินแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ซึ่ง ซึ่งซึ่งจริงๆแบบจริงๆคนอาจจะคิดว่าหนูกับพ่อคุยกันเรื่องงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่คือเจอกันแบบก็พูดถึงเรื่องอื่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยคือพอพอได้แบบว่ารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นของป๊าป๋าก็รู้สึกซึ้งค่ะจริงๆแบบหนูก็ภูมิใจในตัวเขามากอยู่แล้วเราอาจจะแค่ไม่ได้บอกกันว่าแบบ ว้าวภูมิใจจังเลยแต่ว่าแต่ว่าหนูก็บอกว่าแบบคอยติดตามผลงานเขาตลอดจริงๆหนูก็แบบ เห็นเขาประสบความสำเร็จหนูรู้สึกดีใจมากดีใจกว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีค่ะ
อ่ะอยากอยากบอกอะไรกับป้าป๋าบ้างอยากบอกอะไรกับคุณพ่อบ้างพอเราแบบท่านอยากให้ทำให้เราภูมิใจอ่ะ
โอ้ยภูมิใจอยู่แล้วแค่แค่มีเขาเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้วค่ะ
หนู หนูเคยบอกโดยตรงไหมครับแบบเคยบอกกับพ่อโดยตรงไหม
ค่ะ ก็ ก็บอกนะว่าแบบหนูดีใจแบบเวลาเขามีงานเข้ามาค่ะเหมือนเขาก็จะบอกว่าเขามีซีรีส์เข้ามานะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นละครนะหนูก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยดีดีดีมากรอดูอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสอยากร่วมงานกับคุณพ่อไหมอาจจะเล่นซีรีส์หรืออะไร
เอาจริงๆก็อยากนะคะอยากเพราะว่าไม่เคยคือเคยตอนเด็กมากที่แบบมันถ่ายรายการด้วยกันแล้วก็เคยเล่นเล่นซีรีส์แบบสั้นๆด้วยกันที่เขาเล่นเป็นพ่อหนู <laughs> มันก็
อ่า อ๋อ
<laughs> ว้าวมากบทแบบไกลตัวสุดๆ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็คือตอนนั้นเล่นด้วยกันแต่หนูเด็กไงคะหนูแบบไม่ได้มีประสบการณ์แต่ตอนเนี้ยหนูก็อยากลองเล่นอะไรที่แบบ ที่ท้าทายด้วยกันมันก็คงตลก
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามีก็มีก็ได้ค่ะเล่นเล่นแบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
ว่าต้องประทับฝีปากที่เป็นไวรัลของเขาเลยได้ไหมแบบงับงับงับกัน
เพื่อนสนิท
โอ้โห
เลย
หนูน่าสู้พ่อไม่ได้ค่ะเขาเขาค่อนข้างแบบว้าว
เออ อืม ว้าวแล้วตอนนี้
ร้อนแรงร้อนแรง
เออ ตอนตอน
ตอนนี้นัดคิวกับคุณพ่อล่าสุดที่จะไปกินข้าวกันเร็วๆนี้
อืม
ล็อกวันหรือยังคะ
ไหมคะล็อกยัง
ยังไม่ได้ลงเลยค่ะแต่ว่าเขาให้วันมาแล้ว
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ล่าสุดเขาก็ส่งมาบอกเขาว่าว่าเขาไปออกรอบไปตีกอล์ฟ
อ่า
ตอนนี้คิวใครฮอตกว่ากันคะพ่อกับลูก
หูป้าป๋าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
อื ม เราได้ list ไหมคะว่าเราจะทำอะไรถ้าได้เจอพ่อ
ปกติเราก็กินข้าว กินข้าวค่ะ
อืม
แล้วก็แบบ
ถ่าย TikTok ไหม
เข้าเลยเข้าเลย
ถ่าย TikTok ใช่กินข้าวถ่าย TikTok
เข้าเลยเข้าเลย
อืม
จะถามเรื่องงานเพลงละอ่ะแอลลี่กำลังจะมีงานเพลง
ใช
ใช่กับ่ซิงเกิลกำลังจะมา
เดี๋ยวจะมีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับเพลง
ฟังซิงเกิลนี้ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงคะแอลลี่
ก็ซิงเกิลนี้จากที่ได้ฟังค่ะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตืดตืดกว่าเดิมตืดกว่าเดิม
ปื๊ด อ่า
แล้วก็มีความร้อนแรง
อ่าฮะ
เป็นเป็นแนวใหม่ที่หนูไม่เคยทำเลยค่ะ อาจจะขอใบ้นิดนึงว่าแบบมันแรปเยอะ
เออ เออทำทำไมกล้าเสี่ยงทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเพราะหนูโตขึ้นด้วยไหมครับมันก็ต้องแบบว่าแนวเพลงมันก็เลยเปลี่ยนไป
โตขึ้นเลย ใช่ค่ะคือรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่หนูต้องลองอะไรอย่างอื่น เพราะว่าภาพที่ทุกคนจำหนูคือแบบอ๋อร้องเพลง
อืม อ่าฮะ
ร้องเพลงเสียงใสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเออการแรปอะไรอย่างเงี้ยหนูพูดมาตลอดว่าแบบไม่อยากทำไม่อยากลองแล้วก็แบบไม่อยากเต้นหนักๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าชีวิตนี้มีใช้ครั้งเดียวค่ะ
อืม
ก็ทำไปเถอะ
อ่า
เพลงนี้ตั้งใจขายความเซ็กซี่หรือความกลิ่นที่เป็นแบบแรปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความเท่ค่ะ
อ่า
อ่า
หนูดูเท่ไหมนะ
แต่ปกติ ปกติ performance ของแอลลี่บนเวทีคือสะบัดเลยนะเรื่องการเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่อนข้างที่จะเต้นเต้นแรงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบแนวของเราอะค่ะหนูหนูไม่อยากทิ้งการเต้นหรือการร้องหนูรู้สึกว่าทำมันควบคู่ไปมันก็มันก็ทำให้คนดูเขาแบบสนุกไปกับเราได้
อืม อ่า
อยากทำงานเพลงกับพ่อไหมคะ
อุ้ยเหมือนเขา cover เพลงหนูไป
เออ
ใช่เหมือนเขา
อ่ะเออ
cover เพลงหนูไปก็ก็อยากนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะร้องด้วยกัน แต่ว่าแบบเคยเคยร้องไม่ตลกด้วยกันไปแล้วรอบนึง
เออ
แต่หนูร้องไห้ไม่ได้ร้องเพลง
เออ
เออ
แล้วแล้วเราอยากร้องแบบแนวไหน
หลายคนพอจากจากตอนนั้นหลายคนก็อยากที่จะเห็นแบบ
ค่ะ
เห็นอีก
เออ
จริงปะเนี่
เออ
การแจมร่วมกันอีกครั้ง
ย ใช่ก็
ยุคเก้าสูบไหมหรือว่าแบบ Gen Z เลย
จริงๆก็
หรือว่าชวนพ่อมาเต้นเลยเอาไหม
เอออ๋ออ๋อตอนเด็กอุ๊ยน่าสนใจ
อ่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวจับเขาเต้นดีกว่า
เออ
เป็น feel เท่ๆเหมือน
ใช่จริงๆ
อ่า
หนูก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็บอกได้ค่ะ เรา
เออ
เราแค่แบบไม่มั่นใจว่าแบบจะมีใครอยากดูไหม
อืม แต่ว่าพ่อเต้นจริงจังได้เลยเนาะ
จริงๆเขาเต้นได้ค่ะเขา
เออ
skill หนูมาจากเขาด้วยแหละค่ะ
อ่า
ใช่ก็ที่หนูแบบฉุบฉับทุกวันนี้
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
คือเขาฉุบฉับมาก่อน
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพ่อจะ
เหมือนกัน
cover เพลงนี้ไหมเพลงใหม่
โหได้หนูหนูบังคับเดี๋ยวหนูบังคับค่ะ
พอได้ไหมพอได้พอน่าจะได้ไหม
เออบังคับเลยเนาะ
เออครับ
ได้ไม่ได้หนูบังคับ
เออ
จะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะจะได้ฟังตอน
โดยประมาณได้ฟัง
จะได้ฟังตอนไหน
เร็วๆนี้
หุยหนูตอบงี้ทุกคนก็อาจจะโมโหหนูหรือเปล่าที่หนูไม่พูดไม่ตรง
อ่าบอกมาเลยทั้งนั้น
อ่ะงั้นหนูบอกวันมา
แต่ที่ค่ายก็อาจจะโมโหหนูเหมือนกัน เอ่อไม่เกินไม่เกินหนึ่งไตรมาสแล้วกันค่ะ
อ่าอีกประมาณสามเดือน
อ่า
พี่กำลังจะบอก
ไตรมาสนี้สามเดือนเองนะ
หนึ่งใจปะ
ใช่ก็ก็ในสามเดือนนี้
ในสามเดือนนี้อ่า
หวังว่าค่ะหวังว่า
ปลายปีปลายปีปลายปี
maybe maybe
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค insert นะ
ค่ะ
พี่ลี่ insert ข้างหน้าก่อนเลย
อันนี้ก็มีนะคะ